สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีธนูนะฮะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดาวปีของลัคนาราศีธนูนะฮะ เป็นการทำนายเค้าโครงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ จะทำนายดาวสามดวงเป็นดาวตรีเทพเนี่ยฮะ คือคือเสาร์ราหูพฤหัสนะครับผมนะฮะ ในส่วนดาวจรดาวเดือนเนี่ยจะมีคลิปต่างหากอยู่แล้วนะฮะ อันนั้นคลิปต่างหากปกติได้ทำอยู่แล้วทุกๆทุกๆเดือนนะฮะนะฮะว่าเดือนนึงจะเป็นอย่างไร แต่อันนี้จะเป็นเค้าโครงประจำปี นะ <coughs> ฮะ ก็จะใช้ดาวใหญ่เป็นการทำนายนะครับผมนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เรียกว่าเป็นปีเรียกว่าถ้าดูตามตารางโหราศาสตร์เนี่ย เรียกว่าล้างไพ่เลย นะฮะ เพราะดาวทุกดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ายทุกดวง นะ บางปีดาวนั้นย้ายดาวนี้ไม่ย้าย แต่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ายทุกดวงนะฮะ โดยเสาร์เนี่ยจะย้ายก่อนเลย หนึ่งมีนาหกหก ย้ายจากมังกรไปกุม แล้วดาวมฤตยูที่ถอยหลังจากพฤษภมาสู่เมษเนี่ย วันที่แปดมีนาคมเนี่ย ท่านก็จะยกไปสู่ราศีพฤษภเหมือนเดิม เดินหน้าเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนพระฤหัสเนี่ย หลังสงกรานต์ครับ สิบเก้า เมษาจะยกจากมีน ไปสู่เมษนะฮะ ส่วน สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ย ราหูก็จะยกจากเมษมาสู่มีนเหมือนกัน ส่วนดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์ อันนั้นย้าย ในแต่ละเดือนเนี่ยเขาย้ายอยู่แล้วฮะ เขาเป็นดาวเดือนนะ ถึงอังคารจะนานหน่อย แต่ก็ต้องย้ายนะฮะ ต้องก็ต้องย้ายนะฮะ อาจจะพักมนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ช้าหน่อย แต่ในปีอ่ะย้ายแน่ๆอยู่แล้วนะฮะ พระเกศย้ายทุกๆห้าสิบห้าวันอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ เรามาเริ่มกัน เริ่มจากพระเสาร์ก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวย้ายก่อนนะฮะ ราศีธนูเนี่ย พระเสาร์ท่านเนี่ย คือการเงินนะฮะ เจ้าเรือนมังกรเนี่ยคือการเงิน เสาอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่กลางปีหกสามแล้ว นะฮะ อยู่ตั้งแต่กลางปีหกสามแล้ว เสาเป็นเกษตรในภพการเงิน ดีไหม ในส่วนดีก็ดี พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ว่าทายโทษทุกข์ให้ทายเสาเนี่ย เสาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน มันติดคำว่าโทษทุกข์ทั้งนั้นแหละครับ ต่อให้เป็นเจ้าเรือนเจ้าบ้าน เขาก็จะมีคำทำนายนี้ก็คือในช่วงที่เขาเป็นเกษตรก็จริง มั่นคงก็จริง การเงินมั่นคงไหมธนู การเงินมั่นคง นะมั่นคงตั้งแต่ปีหกสามแล้ว แต่มีคำว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา มีกว่าเรียกว่าเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเป็นพิเศษ ตรงนั้นร่วมด้วยนะฮะ แล้ว เสาเป็นเกษตรเนี่ย ดีร้ายอย่างไร ก็ต้องดูว่า ถามว่าอยู่ตรงนี้อยู่ดีอยู่ร้ายเนี่ย ต้องไปถามท่านทักษาครับ นะฮะ ต้องไปถามท่านทักษาว่า ปีนี้ เสาเป็นอะไรมาล่ะ อ่า ถ้าเป็นเดชเป็นสีมา อันนี้การเงินดีเยี่ยมเลย นะฮะ ถ้าเป็นกาลกินีอ่ะ อันนี้ร้ายหน่อยอ่าถ้าเป็นกาลีเป็นเกษตรฉันขอร้ายละทีนี้ร้ายอะไรการเงินละฉันจะให้ร้ายละถ้าเป็นสีเป็นเดชฉันจะให้คุณงามความดีเป็นอย่างอย่างเกษตรเนี่ยนะฮะ ให้แบบว่าเป็นสีเป็นเดชเนี่ยให้แบบว่าจุกๆเลยก็ได้อ่าใช้คำวัยรุ่นหน่อย <laughs> ใช้คำวัยรุ่นหน่อยนะแต่ทีนี้ จะให้ธนูทุกคนเหมือนกันหมดไม่ได้อ้าวทำไมเหมือนไม่ได้ล่ะก็ราศีเดียวกันน่ะอ่า ดาวเดียวกันถูก แต่มันมีข้อแม้หนึ่งอย่างที่บอกอะทักษะมาดีร้ายอย่างไรเหมือนกันไหมล่ะ สองสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ดาวเดิมอ่ะ คุณมีอะไรอยู่มังกรไหมอ่ะ คุณมีอะไรอยู่กรกฎไหม ถ้าไม่มี ก็ทายเสาอย่างนี้แหละดูทักษะเอา ดีร้ายอย่างไรนะฮะถ้ามีคู่ศัตรูมากุมมาเล็ง การเงินก็ร้ายล่ะตั้งแต่ปีหกสามน่ะ จนถึงหนึ่งมีนาหกหกเนี่ยก็ให้ร้ายนะคู่ศัตรูมากุมหรือมาเล็งเนี่ยแสดงว่าสามปีเนี่ยกระอักเลือดเหมือนกันการเงินเห็นไหมแตกต่างแล้ว ถ้าเป็นคู่มิตร มาอยู่มังกรอยู่กรกฎล่ะ ก็ให้คุณงามความดีตามคู่มิตรนั่นแหละ นะตามคู่มิตรนั่นแหละนะแต่ทักษะก็มา บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างร่วมด้วยเหมือนกัน นะมันถึงทำให้ ธนูเนี่ยมีต้องกี่ล้านคนล่ะทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะนี่ไง เพราะดาวเดิมแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะฮะต่อให้ดาวเดิมเหมือนกัน ทักษะก็ไม่เหมือนกัน นะฮะทักษะก็ไม่เหมือนกันนะความหมายก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละคน ทีนี้พอหนึ่งมีนาหกหกเนี่ย พระเสาร์เนี่ย ยกไปที่ราศีกุมในเรือสหัชชะการเงินมาสู่สหัชชะ เสาอยู่ที่กุมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่อย่างผู้อาศัยนะครับ เพราะว่าเดิมเดิมเลยเดิมเลย พระเสาร์มีสองเรือนครับ ไม่เหมือนอาทิตย์จันทร์นะที่มีเรือนเดียวแต่แรกและต่อแต่นี้ไปก็ยังเป็นเรือนเดียวอยู่นะ พระเสาร์เนี่ย เดิมมีสองเรือนครับเป็นเกษตรที่มังกรและกุม ต่อมา ราหูเข้ามาราหูมายังไงล่ะท่าน พระอาทิตย์ส่องแสงตลอดเวลามาสู่โลก ด้านที่โลกรับแสงอาทิตย์ ด้านหลังก็จะเป็นเงามืดถูกไหม เมื่อแสงกระทบวัตถุจะเกิดเงามืดนั่น จุดนั้นแหละเป็นจุดคำนวณของท่านราหู เมื่อมีจุดคำนวณนั้นเกิดขึ้นราหูก็นำมาใช้ในโหราศาสตร์ นะราหูก็นำมาใช้ในโหราศาสตร์พอมาใช้ในโหราศาสตร์ ก็ต้องหาที่อยู่ให้อยู่ จะมาลอยๆอยู่ตรงไหนไม่ได้ นะนำมาก็ต้องมีบ้านให้อยู่ละ ก็นึกได้ราหูท่านเป็นอสูร ไปอยู่พฤหัสดีไหมเอ๊มักไม่ค่อยดีนะนะไปอยู่พุธอยู่อะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หัวหน้าดาวร้ายคือพระเสาร์และราหูเป็นจอมอสูร ท่านไปอยู่กับพระเสาร์แล้วกันราหูตกลงครับราหูบอกตกลงทำเลดีฉันขอมาอยู่ที่ราศีกุมเป็นเจ้าเรือนราศีกุมแล้วกันอ้าวพระเสาร์ก็ไม่ได้เป็นเป็นแค่มังกรเจ้าเดียวไม่ ราหูมาอยู่กุมเนี่ย มาอยู่อย่างผู้เช่าอ่ะอ่าเหมือนเราไปเช่าบ้านอ่ะเราถึงไม่เป็นเจ้าของบ้านแต่เราก็มีอำนาจในบ้านหลังนั้นเต็มๆเหมือนกันนะนะ และพระเสาร์ก็สัญญากับพระราหูว่าฉันให้เช่าตลอดกาลด้วยนะฉันไม่มีวันไล่ด้วยนี่นี่ราหูถึงจะเช่าแต่ก็เช่าตลอดกาลเท่ากับเป็นเจ้าของบ้านราศีกุมตลอดกาล นะฮะแต่อย่าลืมสิ เสาเขาเป็นเจ้าของเดิมอยู่และเขาก็ไม่ได้ขายให้เขาให้เช่าแสดงว่าเขายังเป็นเกษตรที่ราศีกุมอยู่นะฮะ ใครมีโอกาสไปดูโฉนดที่ของราศีกุมนะใครได้เห็นโฉนดนะสมมติว่ามีวาสนาได้เห็นโฉนดจะเห็นชื่อเจ้าของโฉนดเลยฮะเจ้าของเจ้าของที่ดินเลยนะฮะนะฮะเจ้าของเรือนเลยนายพระเสาร์ <laughs> เป็นเจ้าของนะฮะประมาณนี้นะครับผมฉะนั้น ทายพระเสาร์ที่ราศีกุมทายเยี่ยงเกษตรนะฮะและราหูนะราหูก็ทายเยี่ยงเกษตรเหมือนกัน นะแสดงว่าถ้าราหูหรือเสาอยู่ที่กุมเนี่ย ต้องให้กำลังท่านเป็นเกษตรไม่ใช่ผู้อาศัยทั้งสองท่านเนี่ย เสาไปเป็นอ่าเสาไปสถิตที่ราศีกุมตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกับราหู การเงินมาสู่สหัชชะครับ นะฮะสหัชชะคืออะไรบ้าง สังคมสิ่งแวดล้อม ญาติ เพื่อนฝูง นะฮะ การเงิน มาอาศัยเพื่อนฝูง ก็ทายอย่างนั้นได้นะ การเงินมาอาศัยเพื่อนฝูง หรือสหัชชะคือการติดต่อก็ได้ มีการติดต่อการเงินละทีนี้ในช่วงนี้ นะในช่วงหลายปีด้วย นะแสดงว่าเสามาอยู่ตรงเนี้ยอย่างที่บอกอะเสาเป็นเรื่องของความทุกข์ด้วย ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสา นะทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาแสดงว่า อาจจะมีความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับสหัชชะด้วย เงินทองไปเดือดร้อนเกี่ยวกับสังคมเงินทองไปเดือดร้อนเกี่ยวกับญาติเงินทองไปเดือดร้อนเกี่ยวกับเพื่อนฝูง หรือเดือดร้อนด้านเงินทองเกี่ยวกับการติดต่อ วุ่นวายใจก็ได้ เนี่ยทายอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่รวมๆก็อาจจะมีการใช้เงินกับญาติมีการใช้เงินกับเพื่อนมีการใช้เงินกับการติดต่อ นี่คือคำทำนายลักษณะนี้ประมาณนี้เพราะว่าต้องดูรายละเอียดเช่นดาวเดิมมีอะไรมาร่วมไหมดาวจรมีอะไรมาร่วมไหมตอนนี้ไม่มีอะไรมาร่วมอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ก็ทายโดดๆอย่างนี้ไปก่อน นะทายโดดๆคือทายหลักเกณฑ์ประจำปีไงฮะมันเป็นอย่างเงี้ยจะเอาละเอียดเพราะในละเอียดก็คือเดือนนั้นมีอะไรเข้ามาหรือจังหวะแต่ละคนเนี่ยที่กุมมีใครรออยู่ไหมล่ะหรือที่สิงห์มีใครรออยู่ไหมล่ะ ถ้ามีคู่มิตรก็ดีไปฮะมีคู่ศัตรูก็เดือดร้อนหน่อยถ้ามีกลางๆพอได้พอเสียอ่ะมีได้มีเสียไง มีได้มีเสียไงนะฮะเสาอยู่ตรงเนี้ย การเงินเนี่ยมีการติดต่อด้านการเงิน มีการติดต่อด้านการเงินเช่นไปธนาคารก็ติดต่อการเงินไปไฟแนนซ์ก็ติดต่อการเงิน ยืมเพื่อนยืมยืมเพื่อนยืมยืมญาติยืมเพื่อนยืมญาติเนี่ย ก็เป็นการติดต่อการเงินเหมือนกัน นะฮะหรือเข้าสังคมต้องใช้เงินเยอะขึ้นเป็นพิเศษก็ทายอย่างนั้นได้นะ นะฮะก็ทายอย่างนั้นได้นะฮะนะฮะก็ต้องตัวแปรก็อย่างที่บอกฮะทักษะอย่าลืมมาอยู่ตรงเนี้ยมาดีมาร้ายต้องไปถามท่านทักษะดู นะนายทักษะเป็นคนยืนยันฮะ ฉันเป็นพยานให้ว่ามาดีฉันเป็นพยานให้ว่ามาร้าย หรือมาแบบกลางๆนี่ถามท่านทักษะว่าเขามาอย่างไรล่ะอันดับแรกก่อน มาดีก็ว่ากันไปมาร้ายก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะมีคู่ศัตรูคอยเบียดเบียนก็อีกเรื่องหนึ่งมีคู่มิตรก็ดีขึ้นอีกเรื่องหนึ่งกลางๆก็ว่ากันไป นะเพราะอันนี้เราทำนายดาวจร เราก็ไม่เห็นว่ามีอ่าเดิมอะไรอยู่นะฮะไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยทักษะเกิดวันเดียวอ่าเกิดคนละเกิดเดือนเดียวกันปีเดียวกันทักษะก็ต่างกัน นะทักษะก็ต่างกันนะฮะก็ทำให้มีเรื่องราวที่ต่างกันเห็นไหมธนูเขาถึงได้ไม่เหมือนกันคนเป็นล้านคนจะให้เหมือนกันเป๊ะเป็นไปไม่ได้มีความแตกต่างไหมมีความแตกต่างทันทีเลยนะเพราะดูรายละเอียดปุ๊บทักษะเอ่ยดาวเดิมเอ่ย เรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปดีร้ายอย่างไรก็แล้วแต่ท่านนั้นๆนะ ทีนี้ เสาเนี่ยก็อย่างที่บอก การเงินมาสู่สหัชชะและสหัชชะไปไหนล่ะดูซิเงินมาแล้ว เงินมาสู่ตรงนี้แล้วไอ้ส่วนสหัชชะท่านไปไหนราหูท่านไปอยู่ที่เมษ นะฮะปุตตะครับ ราหูไปอยู่ปุตตะแสดงว่า ขยายความเลย ราหูจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ มีนาหกห้าจะย้ายสิบเจ็ดตุลาหกหก นะฮะแต่ก่อนจะถึงสิบเจ็ดตุลาเนี่ยนับจากต้นปีไปก็อีกหลายเดือนอยู่นะสิบเดือนก็ไม่น้อยนะสิบเดือนนะนะมีเรื่องมีราวได้เยอะเลยนะฮะสิบเดือนเกือบปีนะนะก็แสดงว่า สหัชชะไปอยู่ปุตตะ เป็นสังคมใหม่ๆไหมเป็นสังคมใหม่ๆ นะฮะแสดงว่ามีการเข้าสังคมใหม่ๆและใช้เงินใช้ทองก็ได้ นะ ปุตตะคือบุตรบริวารก็ได้ นะฮะแสดงว่า มีการอ่ามีเงินเนี่ยมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับบุตรบริวารแล้วต้องใช้เงินใช้ทองก็ได้ หรือปุตตะคือการลงทุนใหม่ๆใช้เงินใช้ทองไงการลงทุนใหม่ๆนะฮะมีการลงทุนมีการติดต่อลงทุนอะไรใหม่ๆใช้เงินใช้ทองตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นะฮะปุตตะจะเป็นความรักด้วยนะ นะฮะรักใหม่ๆนะปุตตะนี่จะเป็นเรียกว่า อ่า มีความยินดีกับสิ่งใหม่ๆก็ได้ปุตตะ นะฮะมีความยินดีกับสิ่งใหม่ๆด้วยแต่ต้องใช้เงินใช้ทองหน่อยนะเพราะเงินทองเขาไม่อยู่แล้ว นะฮะและพอสิบเจ็ดตุลาเนี่ย ราหูจะย้ายไปอยู่ราศีมีน นะฮะราศีมีนเป็นอะไรล่ะราศีมีนเป็นพันธุครับ นั่น สหัชชะมาพันธุแล้วมีการติดต่ออะไรเกี่ยวพันธุคือ พ่อแม่ ครอบครัว บ้านที่ดินรถยนต์ นะแสดงว่ามีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ ครอบครัว บ้านที่ดินรถยนต์และต้องใช้เงินใช้ทอง นะนี่คือความหมายของอ่า อ่า สาชะมาปุตตะ ทีนี้เราก็ต้องดูเจ้าเรือนปุตตะไปไหนอ่ะเจ้าเรือนปุตตะ ไปสู่ราศีเมษวันที่สิบเก้าเมษา เป็นราชาโชคแสดงว่าพันธุ ไปเป็นราชาโชคในภพปุตตะปุตตะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ไง สิ่งใหม่ๆก็ได้การลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้พันธุ บ้านที่ดินรถยนต์เพราะว่าจะลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับครอบครัวคงไม่ใช่ละมั้งจะลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพ่อแม่ก็คงไม่ใช่ละมั้ง หรืออาจจะได้ก็ได้ <laughs> หรืออาจจะได้ก็ได้ลงทุนใหม่ๆกับพ่อแม่อ่าลงทุนให้พ่อให้แม่ทำอะไร ลงทุนอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเช่นซื้อของอะไรเข้าบ้านก็ได้นะครับ เนี่ยการลงทุนอะไรใหม่เกี่ยวกับครอบครัวแต่ให้กำลังไปเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์มากกว่าบ้านที่ดินรถยนต์ อันนี้ให้กำลังตรงนี้มากกว่าแสดงว่า มีการติดต่อเนี่ยการเงินมาสู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็พฤหัสย้ายอยู่เงี้ย รวมๆเลยก็ อาจจะมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับบ้านใหม่ที่ดินใหม่รถยนต์ใหม่ และพฤหัสเป็นราชาโชคด้วยสิ ได้มาโดยง่ายด้วยนะ มีความยินดีอะไรใหม่ๆเกี่ยวบ้านที่ดินรถยนต์และได้มาโดยง่ายด้วยนี่ไง นี่ไงนะฮะเพราะว่าเป็นราชาโชคอ่าเป็นราชาโชคนะฮะเพราะเดี๋ยวสิบเจ็ดเนี่ย ปุตตะ เออสหัชชะมาปุตตะเนี่ยนะฮะเห็นไหมแล้วปุตตะไปสหัชชะเนี่ย นะฮะ มันมันเรียกว่า มันมีเกณฑ์ที่ว่า ดาวสององค์เนี่ย ขยับกันเนี่ย น่าจะให้กำลังของ เรื่องของบ้านใหม่ที่ดินใหม่รถยนต์ใหม่ ตรงนี้กำลังสูงมากเลยนะและเป็นราชาโชคซะด้วย นะฮะในปีหกหกเนี่ย มีเกณฑ์อย่างนี้ ธนูเนี่ย ปีหกห้าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะฮะเป็นพระรหัสสี่ชนะดาวประจำตัวท่านเนี่ยนะฮะพระรหัสสี่เนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะฮะและพระรหัสของท่านเนี่ยเป็นทั้งพันธุและตนุรักษ์ด้วยแสดงว่าตัวคุณร่วมพันธุไปสู่ความยินดีอะไรใหม่ๆอ่ะนี่คำทำนายตรงนี้นี่นี่ ตัวคุณ และพันธุไปสู่ความยินดีอะไรอะไรใหม่ๆนะฮะเกณฑ์บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่เกณฑ์ตรงนี้สูงมากเลย ให้กำลังตรงนี้สูงมากเลยเป็นราชาโชคได้มาโดยง่ายด้วย แต่อย่างที่บอกอีกอะย้อนกลับไปอีกเรื่องเดิม ดูนะว่าทักษาพระรหัสเป็นอะไร ราหูท่านเป็นอะไร เสา ท่านเป็นอะไรที่ยกหนีเนี่ยที่ยกมากันเนี่ยเนี่ยสลับสลับเรือนกันเนี่ยนะฮะย้ายเรือนกันเนี่ยย้ายบ้านกันเนี่ย ทักษาเป็นอะไร ถ้าเป็นสีล่ะ อันนี้ความดีงามเนี่ยแน่ๆล่ะทีนี้ได้แน่ๆล่ะอ่าเป็นสีต้องได้แน่ๆถ้าเป็นกาลีอ่ะ แสดงว่าสิ่งที่จะไปทำใหม่อ่ะมันจะมีอุปสรรค ถ้าเป็นกาลีไอ้เรื่องจะได้บ้านใหม่ที่ดินใหม่รถใหม่มันจะมีอุปสรรค หรือกระทำการไม่สำเร็จก็ได้อ่ากระทำการไม่สำเร็จก็ได้กาลกินีไง นะกาลกินี องค์หนึ่งองค์ใดเป็นกาลกินีเช่นการเงินเป็นกาลีมาสู่สาชะ มันลักษณะที่ว่ามาอย่างมาอย่างเดือดร้อนนะกาลีอ่ะ นะฮะ การเงินมีความเดือดร้อนสู่สาชะมีความเดือดร้อนไปหาเพื่อนหาญาติ มีการติดต่อการเงินที่เดือดร้อนเนี่ยเห็นไหม นะฮะพระรหัสเป็นก็ตัวเองพระรหัสเป็นกาลีนี่หนักสุดเลยนะ เพราะอย่าลืมพระรหัสคุณเนี่ยเป็นตนุรักษ์ตัวฉันเป็นกาลีเหนื่อยละปีนี้พันธุเป็นกาลีเหนื่อยอีกปีนี้เหนื่อยอะไรเหนื่อยเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่เหนื่อยกับคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีค่าใช้จ่าย เหนื่อยกับครอบครัวที่จะมีค่าใช้จ่าย นะฮะประมาณนี้พระรหัสถ้าเป็นกาลีส่วนราหูนะการติดต่ออะไรไม่ค่อยจะสำเร็จเลย อ่ะสหัชชะเป็นกาลีเข้าสังคมละเดือดร้อนทุกทีนะเข้าไปแทนที่จะได้เรื่องดีๆเข้าไปแล้วมีแต่เรื่องเดือดร้อนออกมา เพื่อนฝูงสร้างความเดือดร้อนญาติพี่น้องสร้างความเดือดร้อนเนี่ยถ้าเป็นกาลีนะฮะ อ่ะถ้าเป็นกาลีแล้วไปเจอดาวคู่ศัตรูอันนั้น เรียกว่าแย่ในแย่เลยอ่ะ เดือดร้อนหนักหน่อยล่ะอ่ะกาลีก็มาก็เหนื่อยอยู่แล้วดันไปเจอคู่ศัตรูมาเบียดเบียนอีกก็ตามว่าคู่ศัตรูนั้นเป็นใครมาจากไหน ไปเจอคู่มิตรล่ะ ก็ดีหน่อยครับคู่มิตรอาจจะให้ความช่วยเหลือหน่อย แต่เป็นกาลีก็ รอดพ้นยากนิดหนึ่งต่อให้เป็นคู่มิตรก็อาจจะพาเพื่อนฝูงเดือดถ้าเป็นคู่มิตรก็อาจจะพาเพื่อนฝูงความเดือดร้อนของเราอะพาให้เพื่อนให้ฝูงให้ญาติเดือดร้อนไปด้วยก็ได้ นะฮะประมาณนี้นะฮะและถ้า เป็นเรียกว่าเป็นสีล่ะเป็นสีไปเจอคู่ศัตรูก็อาจจะได้ดีนะ แต่ไปเจอคู่ศัตรูมาแบ่งปันออกไป ถ้าไปเจอคู่มิตรเป็นสีด้วยตัวเองเป็นสีด้วยเจอคู่มิตรด้วย ดีในดีเลยทีนี้เรียกว่าปีที่แล้วหกห้าฉันเป็นปีทองปีนี้ท้องทองกว่าอีกเยอะเลยนะฮะทองเยอะเลยทีนี้นะฮะเป็นสีนี่เพราะถ้าเกิดพระรหัสเป็นสีนะเสานี่เป็นเดชทันทีเลยอ่ะอันนี้เป็นมูลละทันทีเลยราหูดีงามสามองค์เลยเรียกว่าโอ้โหปีหกห้าฉันก็ดี นะฮะถ้าสมมติว่าพฤหัสเป็นสีแล้วปีที่แล้วฉันเป็นเดชนะสินะก็ดีสองปีซ้อนถ้าธนูเนี่ยนะฮะใครปีที่แล้วเป็นเดชมาปีนี้เป็นสีตัวเองเป็นสีกะพันธุเป็นสี อันนี้เรียกว่า เล็งบ้านเล็งรถเล็งที่ไว้เนี่ย สมปรารถนาเถอะถ้ามีคู่ศัตรูเป็นสีอย่างนี้แล้วถ้ามีคู่ศัตรูมาอยู่ร่วมหรืออยู่เล็งเนี่ย นะก็อาจจะลักษณะที่ว่า ได้อะได้อยู่แล้ว แต่มีจุดเสียอะไรร่วมด้วยมีอะไรมาเบียดบังร่วมด้วยตามดาวนั้นๆนะครับถ้ามีคู่มิตรมาล่ะ คู่มิตรนี่แหละจะมาส่งเสริมให้ง่ายดายขึ้น นี่ไง นะฮะต่อมันถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมราศีเดียวกันดาวอยู่ตำแหน่งเดียวกันทำไมชีวิตมันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมทำไมเหมือนกันเห็นหรือยังว่าทำไมไม่เหมือนกันมันเป็นประการฉนี้แหละ นะรายละเอียดมันอยู่ตรงนี้ดาวเดิมและทักษา จะบ่งบอกว่าดีจริงไหมล่ะ หรือดีแล้วมีเสียนิดๆหรือดีมากๆยิ่งขึ้นไป หรือเสียแล้วมีคู่มิตรมาช่วยหรือเสียแล้วเจอคู่ศัตรูเสียแล้วเสียอีก ไม่ได้แช่งไม่ได้ว่าใคร แต่บอกให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ นะเพราะว่าในส่วนของทายดีก็ทายดีในส่วนของทายร้ายไม่ได้มีจุดหมายให้เสียกำลังใจ ทายร้ายเพื่อให้คุณรู้ล่วงหน้าว่ามันร้าย และยังไงล่ะ จะได้ไปปรับปรุงไงครับจะได้ไประวังไงครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้ามีเรื่องไม่ดีแบบนี้เกิดขึ้นนะคุณไประวังสิ มันก็ได้ผ่อนหนักเป็นเบา นะในส่วนดีอ่ะไม่ต้องบอกยังได้เลยพรุ่งนี้จะได้เงินต้องบอกไหมไม่ต้องบอกก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้คุณรับสภาพได้ไหมโคตรได้เลย นะฮะได้แน่ๆไม่ต้องบอกก็ได้บอกก็ดีใจไม่บอกก็รับได้เห็นไหมสิ่งดีงามไงแต่สิ่งไม่ดีต่างหากล่ะที่เราควรจะรู้ล่วงหน้าเพื่อไป อ่า ไปบล็อกเอาไว้ไปป้องกันเอาไว้เพื่อให้เสียน้อยที่สุด สมมุติจะเสียร้อยหนึ่งรู้ล่วงหน้าแก้ไขไว้รอไว้แล้วไว้รอแล้วถึงมันแก้ได้ไม่เต็มร้อยหรอกนะรับรองแก้ได้ไม่เต็มร้อยหรอกมันต้องมีอยู่แล้วเพราะดาวมาอย่างนี้ยังไงเวลาร้ายก็ต้องร้ายแต่เราแก้ไขไว้แล้วเนี่ย ร้ายร้อยหนึ่งอาจจะร้ายสักห้าสิบเหลือห้าสิบเป็นคุณงามความดีเช่น น้ำจะท่วมแล้วนะ เอ้ยรูน้ำท่วมเนี่ยไปเอากระสอบทรายมากั้นไปกั้นโครงปูนเอาไว้ น้ำก็ค่อยๆซึมเข้ามาคุณก็วิทย์ออกได้ง่ายดายอย่างน้อยก็ใช้ชีวิตในบ้านได้ดีขึ้นกว่าเก่าแหละ แต่ถ้าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าน้ำจะมาน้ำมาตูมอ้าวเข้าบ้านอ้าวอ้าวเอาไงล่ะขนของทันไหมอ่ะเสียหายไหมเสียหายเห็นไหมอย่างนั้นแหละประมาณอย่างนั้นแหละ นะฮะประมาณอย่างนั้นแหละนะครับผมนะฮะเป็นอย่างนี้รู้ไว้ก่อน ยังไงก็ได้เปรียบนะฮะไอ้ส่วนดีๆรู้ไว้สดชื่นใจมาเมื่อไหร่ก็ได้ในส่วนไม่ดีเฮ้ยฉันก็ได้รู้ว่าปีนี้ควรจะเตรียมตัวรับมือกับอะไรนี่ต่างหากล่ะ นะฮะอะไรที่ไม่ดีน่ารู้ก่อนสิ่งที่ดีรู้เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะแก้ไขไว้ก็เสียหายน้อยลง ชีวิตก็ใช้งานได้ไอ้ใช้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น จริงไหม ที่เรามีปัญหาเพราะสิ่งไม่ดีนะไม่ปัญหาไม่ได้มาจากสิ่งดีงามนะ เห็นหรือเปล่า สิ่งดีงามเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ปัญหาต่างหากล่ะที่เราต้องรู้ไว้ก่อนประมาณนี้ฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับผม